ครับก็สวัสดีนะครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการบทเรียนสะบาโตของสุรัตน์มิชชันนารีนะครับ ครับแล้ววันนี้ เราก็มาถึงแล้วก็เดินทางมาถึง บทที่เจ็ดแล้วนะครับของบทเรียนสะบาโตในไตรมาสที่สองของเรานะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ครับและในหัวข้อของบทเรียนสะบาโต บทที่เจ็ดนะครับก็จะอยู่ในหัวหัวข้อที่ชื่อว่า รากฐาน คำพยากรณ์นะครับ นี่การพยากรณ์ทั้งหมดก็เป็นรากฐานนะครับนี่คือบทที่เจ็ดที่จะบอกถึงรากฐาน ของคำพยากรณ์ที่จะเกิดขึ้นใน อนาคตอันใกล้นี้ของเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตในการ ใช้ชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนนะครับ ครับและยังในหัวข้อในวันนี้ยังมีอีก เป็นหัวข้อย่อยนะครับ ในแต่ละวันนะครับซึ่งก็จะมี พี่น้องมิชชันนารีสุราทุกท่านหลายๆคนนะครับที่จะมาร่วมในรายการวันนี้นะครับ อย่างเช่นหัวข้อในวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ขอทรงใช้ข้าพระองค์เถิดนะครับ หัวข้อในวันจันทร์ก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่าเครูบสององค์นะครับ ส่วนหัวข้อในวันอังคารนั้น ชื่อว่า ดังฐานเพลิงนะครับ ก็จะมี น้องๆมิชชันนารีนะครับก็จะมาให้ความ รู้ความเข้าใจในหัวข้อในแต่ละวันนะครับ ครับส่วนหัวข้อในวันพุธนั้นนะครับหัวข้อในวันพุธ มีชื่อว่า พระเจ้าท่ามกลางประชากรของพระองค์นะครับส่วนหัวข้อในวันพฤหัสนั้นนะครับ ก็จะเป็นการล้มลงในบาปของลูซิเฟอร์นะครับ ครับในสัปดาห์นี้เราจะมาศึกษาเพิ่มเติมถึงนิมิตของห้องพระที่นั่งครับ และพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่าง มนุษยชาติกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์นะครับ ซึ่งในก่อนที่เราจะเริ่มการ ก่อนที่เราจะเริ่มรายการในวันนี้นะครับเราก็จะขอการทรงนำจากพระเจ้าด้วยการอธิษฐานทูลขอ วิงวอนขอพระองค์ประทานสติปัญญาให้กับพวกเรา ที่จะได้แบ่งปันใน ในวันสะบาโตนี้นะครับ ครับงั้นเราก็มาร่วมใจกันอธิษฐานขอการทรงนำนะครับ สาธุการพระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์อย่างมากมายที่พระองค์ได้พิทักษ์รักษาข้าพระองค์ไว้ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา พระเจ้าข้าในเวลานี้พวกเราต่างก็มีภาระใจที่จะประกาศและเผยแพร่พระกิตติคุณความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์แผนการทรงไถ่ให้รอดของพระองค์ พระเจ้าข้าขอพระองค์เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของเราของเราทั้งหลาย ที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันในบทเรียนสะบาโตนี้นะครับ ในบทเรียนสะบาโตนี้ ขอพระองค์เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ประทานสติปัญญาความรู้ความเข้าใจ ขอพระองค์ประทาน คำพูดที่จะออกมาจากปาก ของพวกเราที่มาจากพระองค์ โดยผ่านพี่น้องที่จะเป็นมิชชันนารีสุรัตน์ในการแบ่งปันในหัวข้อในแต่ละวันในครั้งนี้ ขอพระองค์ประทานสติปัญญาความรู้ความเข้าใจประทานคำพูดแก่พวกเราทั้งหลาย พระเจ้าข้าข้าพระองค์กราบทูลขอทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ข้าพระองค์จึงได้กราบทูลขอทุกอย่างนี้มาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะครับ ขอบคุณมากครับ และผมก็จะขอมอบเวลานี้ไว้ให้กับ
ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາແບ່ງປັນບົດຮຽນວັນສະບາໂຕໃນວັນພຸດ ໃນຫົວຂໍ້ທີ່ວ່າພະເຈົ້າຊົງຢູ່ທ່າມກາງປະຊາຊົນຂອງພະອົງ ໃນເສົາເມກສະເສົາເມກນຳພາຊາວອິດສະຣາເອນໄປສູ່ດິນແດນແຫ່ງພັນທະສັນຍາ ພະເຈົ້າຊົງຢູ່ໃນເສົາເມກ ເມື່ອເສົາເມກຢຸດລົງ ຊາວອິດສະຣາເອນກໍຢຸດກໍຢຸດເຊົາແລະຕັ້ງຫໍພັກເຕັນສັກສິດຂອງພະເຈົ້າ ຫຼັງຈາກນັ້ນ ທັງສິບສອງຊົນເຜົ່າຂອງອິດສະຣາເອນ ຫຼືກຸ່ມຄອບຄົວກໍໄດ້ຕັ້ງຄ້າຍພັກຂອງພວກເຂົາຢູ່ອ້ອມເຕັນຫໍສັກສິດ ແຕ່ລະດ້ານຫໍເຕັນສັກສິດຈະມີຊົນເຜົ່າຕັ້ງຄ້າຍພັກຢູ່ ຫຼັງຈາກນັ້ນ ພະເຈົ້າໄດ້ສະເດັດລົງມາໃນຫ້ອງສັກສິດທີ່ສຸດຂອງຂອງຫໍເຕັນ ແລະປະທັບຢູ່ທ່າມກາງປະຊາຊົນ ແລະມີສີ່ເຜົ່າທີ່ເຂັ້ມແຂງທີ່ສຸດໄດ້ຕັ້ງຄ້າຍຢູ່ແຕ່ລະດ້ານຂອງຫໍເຕັນສັກສິດ ໃນພະຄຳພີຈົດບັນຊີໃນບົດທີສອງເວົ້າກ່ຽວກັບຊົນເຜົ່າຕ່າງໆ ມີສີ່ຊົນເຜົ່າເນາະທີ່ເຂັ້ມແຂງທີ່ສຸດ ແລະມີຜູ້ນຳເຜົ່າແຕ່ລະດ້ານໃນທິດຕາເວັນອອກ ແມ່ນຢູດາ ອິດຄາຣາດ ເຄບູລຸນ ດ້ານທິດໃຕ້ ຮູເບນ ຊີເມໂອນ ກາດ ທິດຕາເວັນຕົກ ເອຟາອິມ ມັສ ນາມັສ ນາມັສເຄສ ເບັນຍາມິນ ທິດເໜືອ ດານ ອາເຊີ ນັບທາລີ ຊົນເຜົ່າທີ່ມີອຳນາດທີ່ສຸດແຕ່ລະເຜົ່າຕ່າງໆ ແມ່ນເຜົ່າຢູດາ ທີ່ພະເຈົ້າຕ້ອງການນຳພາປະຊາຊົນທຸກໆຄົນເຂົ້າເຂົ້າໃກ້ບັນລັງຂອງພະອົງ ການຊົງສະຖິດຂອງພະເຈົ້າທີ່ຫ້ອງເຕັນສັກສິດຢູ່ຕົງກາງ ສະແດງວ່າພະເຈົ້າຊົງຢູ່ທ່າມກາງປະຊາຊົນຂອງພະອົງ ຊົນເຜົ່າທັງໝົດຕັ້ງຄ້າຍຮູບຮູບຮູບພັບພາ ຄວາມສາມັກຄີ ແລະຄວາມຮ່ວມມືພາຍໃຕ້ການນຳຂອງພະເຈົ້າ ພວກເຂົາປະຕິບັດຕາມຄຳສັ່ງພະເຈົ້າໃນການຈັດຄ້າຍ ການເຊື່ອຟັງ ແລະຄວາມໄວ້ໃຈໃນພະອົງ ໃນພະຄຳພີຈົດບັນຊີໃນບົດທີສອງ ເຮົາຈະເຫັນວ່າຄວາມສຳພັນທີ່ໃກ້ຊິດລະຫວ່າງພະເຈົ້າກັບປະຊາກັບປະຊາຊົນຂອງພະອົງ ແລະເປັນແບບຢ່າງ ของการดำเนินชีวิตที่มีพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเขา ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ค่ายของชาวอิสราเอล แต่เราสามารถเข้าใกล้การประทับอยู่ อยู่อยู่ท่ามกลางของพระเจ้าในชีวิตของเราผ่านทางการอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ การพูดคุยกับพระเจ้าบ่ว่าจะเป็นการขอบคุณ การขอบคุณ หรือสารภาพบาปหรือขอความช่วยเหลือ ช่วยให้หัวใจของเราสัมผัสถึงความทรงสถิตของพระองค์มากขึ้น และพระวจนะของพระเจ้า คือการเปิดเผยลักษณะและพระประสงค์ของพระองค์ การใช้เวลาอ่าน การทบทวนพระวจนะช่วยให้เราเห็นแนวทางของพระเจ้าในชีวิตของเรา การดำเนินชีวิตตามพระตามพระประสงค์ของพระเจ้า เมื่อเราทำทำตามคำสอนของพระองค์ อย่างเช่นความฮัก การให้อภัย ความเมตตา เราก็เข้าใกล้ชิดพระองค์ผ่านทางการกระทำของเรา เรานมัสการและการยกย่องสรรเสริญ พระเจ้าทั้งในที่ลับและในชุมชน เป็นวิธีช่วยให้เราเปิดใจรับการประทับอยู่ของพระองค์ เราต้องแสวงหาพระองค์ด้วยใจจริง ในพระคำเยเรมียาห์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบสาม พระเจ้าทรงสัญญากับพวกเราเนาะ ถ้าเจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสุดสุดจิตสุดใจของเจ้าเนาะ และพระคำพระคำเยเรมียาห์ก็ได้บอกให้เราแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเรา การมีชีวิตกับความเชื่อกับผู้อื่น การร่วมการร่วมกับผู้อื่นทำให้เราหนุนใจกันและกันและเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณร่วมกันกับคนอื่นเนาะ อาเมน พระเจ้าอวยพร
สวัสดีทุกๆคน ผมปฏิภาณ นิรักษานะครับ ผมจะมาพูดในเรื่องของการหลงผิดของลูซิเฟอร์นะครับ ลูซิเฟอร์เนี่ยเป็นทูตสวรรค์ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ ลูซิเฟอร์เนี่ยเป็นทูตสวรรค์ที่พระเจ้า พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงเนรมิตสร้างมา พระองค์ได้ทรงเนรมิตสร้างทูตสวรรค์มากมายในสวรรค์นะครับ และพระองค์เป็นพระเจ้าที่เนรมิตสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ พระองค์สร้างสรรพสิ่งทุกอย่างทั้งดวงจันทร์ดวงดาวสารพัดสิ่งในจักรวาลและกาแล็กซี่ ทูตลูซิเฟอร์นี่เป็นทูตสวรรค์ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ แล้วเมื่อ ทูตเมื่อมีการประชุมในสวรรค์ ทูตลูซิเฟอร์นี่จะเป็นผู้นำ ในการที่นำทูตสวรรค์มานมัสการ พระเจ้า และลูซิเฟอร์มีพรสวรรค์มากมายนะครับในการที่จะ ในการร้องเพลงในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆในที่เพื่อที่นมัสการพระองค์ ลูซิเฟอร์เป็นทูตสวรรค์ที่ เป็น เป็นรองเฉพาะพระเจ้า เท่านั้น แต่ ด้วยเหตุที่ว่าลูซิเฟอร์มีอำนาจยิ่งใหญ่ และเป็นผู้บังคับบัญชาการของทูตสวรรค์ทั้งหลายใน ในสวรรค์ แล้วมีวันหนึ่ง ลูซิเฟอร์ ความบาปได้เข้ามาได้เข้ามาในจิตใจของลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์มีความอิจฉาริษยา พระเจ้าพระบุตร นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ แล้ว ลูซิเฟอร์ก็อยากมีอำนาจเท่าเทียมกับ พระเยซูคริสต์ ลูซิเฟอร์จึงคิด คิดกบฏต่อพระเจ้า และก็นั่นคือจุดเริ่มต้นของความผิดบาปความผิดบาปได้เข้ามา
In a world of shadows and despair, there's a light that's always there. He's the one who calms the storm. Jesus Christ, my heart's reborn.